แม่ที่ที่แม่บอกว่าลูกชายถ้าไม่ได้ใช้นีโอฟาร์มเนี่ยเป็นยังไงคะฟาร์มกุ้ง
ก็ไม่โตเลยก็ขายได้ประมาณห้าหกสิบบาท
อืม
จากมากินไอ้ยาตัวนี้ก็มันก็ยังได้ร้อยกว่าบาท
อืม หมายถึงโลละ
อ่า
โลละ
อ่า
อืม
ถ้าเกิดไม่กินตัวนี้มันก็เป็นหางกระมังหมดมันก็ได้โลหกสิบบาท
อ๋อกุ้งที่ตัวเล็กๆเนี่ยมันกิโลละหกสิบบาท
อ่า อ่า
แต่ถ้าตัวโตตัวสวยตัวงามนี่
ก็โลร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่
ร้อยห้าสิบ โอ้ราคาเป็นเป็นเท่าเท่าตัวเลยเนาะแม่เนาะอ่ะก่อนที่ลูกชายจะใช้นีโอฟาร์มกับกับกุ้งนี่มันเป็นยังไงนะแม่
อ่า มันเป็น
มันไม่ไม่โต
ไม่โต
มันเป็นกุ้งฝอยที่ว่าติดกระมัง
มันมันเป็นว่าเรามองดูยกยออุ้ยหางกระมังเยอะเลย
ใช่ไหม โอ้ทำไมมันไม่สวยเลย
และ ไม่สวยเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ตังค์แน่นอนเราก็บอกลูก
เออ เออ
พาลูกมา ลูกบอกแม่จะตังค์ไหนซื้อเอาบอกอย่าแม่ออกให้เอามากินก่อนพ่อแม่เลี้ยงอยู่แต่ก่อนเนี่ยแม่โตดีจากไซส์สี่ร้อยตัว
อ่า
มันยังเหลือมาแค่ร้อยกว่าตัวแค่สิบวันยี่สิบวัน
อืม ค่ะ อืมก็
ก็เลยใช้มาตลอดเลย
ค่ะเออก็ถือว่านีโอฟาร์มนี่สุดยอดมากเลยเนาะแม่เนาะที่แม่แม่ใช้กับกุ้งมานะคะเออก็คุณแม่ที่อยู่ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัด
ค่ะ อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีน
ปราจีนบุรีเนาะคุณคุณแม่ชื่อคุณแม่
คุณแม่เก็บ
คุณคุณแม่เก็บนะคะเออเออคุณแม่เออเบอร์โทรคุณแม่เบอร์อะไรคะเผื่อมีท่านผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะโทรมาคุยด้วย
ศูนย์เก้าสอง สามสองหก หนึ่งเก้าหกห้าติดต่อได้ทุกเวลา
อ่า อ่าคุณแม่นี่มีความมั่นใจท่ใช้นีโอฟาร์มกับกุ้งนะคะใช้มาสิบกว่าปีแล้ว
มั่นใจี ค่ะ ค่ะ
คือมันโอเคเลยมันสุดยอดมากๆเลยเนาะแม่เนาะจากกุ้งที่ไม่โตกุ้งอ่าไม่ ไม่สมบูรณ์เหมือนกันเถอะ
อ่า
อ่ากลายเป็นกุ้งที่อ่าโตเร็วโตไว
แล้วคนข้างๆบ้านเขาก็ว่าเอ้ยยายเก็บเลี้ยงกุ้งไงได้ตลอดได้ตลอด
อืม
อ่าเราก็บอกว่ามากินยาตัวนี้
จ้ะอ่ายาตัวนี้มันดีจริงๆ
จ้า
เออถ้าถ้าใครได้ใช้ นีโอฟาร์มเนี่ยโอ้ได้ได้เงินเยอะขึ้น
โอ้สุดยอด
นะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
จาก แสนหนึ่งกลายเป็นสองแสน
อ่า โอ้เป็นเท่าตัวเลยเหรอแม่
อ่า
โอ้
ถ้าถ้ามีราคายิ่งได้สามเท่าตัวเลยถ้าราคาดี
บ่อบ่อหนึ่งบ่อหนึ่งนะคะอืม ราคาดีๆในบ่อได้สี่ห้าแสนเลย
ๆจ้า
นะคะเออจากเคยได้แสนมันจะได้สองแสนนะคะท่านผู้ชมถ้าได้ใช้อาหารเสริมสัตว์อินทรีย์นีโอฟาร์มนะคะ
จ้า โตแน่นอน
อ่า โตแน่นอนรวยแน่นอนนะคะถ้าได้ใช้สินค้าตัวนี้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่เก็บมากๆเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ